ฟลุ๊คจะมาสักครั้งแรกนะคะทุกคนในชีวิตและคือที่ตื่นเต้นกว่านั้นมันหลายเหตุการณ์คือว่าฟลุ๊คมาคนเดียวเว้ย คือความรู้สึกอะไรรู้ปะเหมือนตอนอยู่ในห้องศัลยกรรมเลยอะ
ข้างหลังเลยใช่ไหม
อืมอือหือ โอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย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  โอ๊ยอุ๊ยวันนี้เจ็บว่ะอุ้ยของจริงมีดีเวอร์กล้องจับอยู่เหรอคือหน้าไม่บอกเลยอะหน้าไม่สวยอะ
โอเคโอเค
ทุกคนคะ Oh my god oh my god oh my god oh my gosh โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นทุกคนคะตอนนี้ฟลุ๊คถึงร้านแล้วนะคะทุกคนคือวันนี้แต่งหน้าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะคะวันนี้ฟลุ๊คเดินแบบที่มสวแล้วก็วันนี้มาทำคลิปนี้เลยเพราะว่าจริงๆได้คิวกันวันนี้เลยนะคะตามชื่อคลิปเลยค่ะทุกคนฟลุ๊คจะมาสักครั้งแรกนะคะทุกคนในชีวิตทุกคนวันนี้ฟลุ๊คตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากๆคือและและคือที่ตื่นเต้นกว่านั้นมันหลายเหตุการณ์คือว่าฟลุ๊คมาคนเดียวเว้ย ผู้ช่วยไม่มีวันนี้ไม่มีใครมาเลยมันก็ไม่ได้มาคือว่าคือสื่อสารกันผิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วตากล้องอ่ะก็แบบกระทันหันมากคือทุกอย่างมันเกิดการสื่อสารผิดหมดเลยเพราะว่าเดินแบบมัน late ด้วยใช่ป่ะฟลุ๊คก็เลยแบบว่าเสร็จจากเดินแบบอะช้าแล้วก็แบบเตรียมการอะไรช้าหมดเลยแล้วแบบมันเหมือนเป็นการสักที่แบบมันเร่งด่วนมากอ่ะมันตื่นเต้นมากทุกคนเพราะว่าเป็นการสักครั้งแรกในชีวิตนะครับฟลุ๊คไม่เคยสักมาก่อนเลย เย้ยตื่นเต้นนะครับตอนนี้รอตากล้องอยู่นะเดี๋ยวจะได้มีคนมาช่วยถ่าย
ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะเห็นน้องซึงบอก
ครั้งแรกเลยครับแล้วก็แบบยังตื่นเต้นอยู่เลยตอนตอนที่จะมาเหมือนทุกอย่างมันมันเร็วไปหมดแล้วก็เลยแบบตื่นเต้นนิดนึง แต่แต่หนูไม่ค่อยกลัวเจ็บเท่าไหร่เพราะฉีดหน้าน่าจะเจ็บอยู่ทุกคนคะตอนนี้ก็คุยกับมันอยู่ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะให้มันช่วยดูแบบที่สุดเพราะมันต้องคอยดูว่าไปออกมาต้องลายประมาณไหนจะอะไรยังไงถึงมันไม่ได้มาแต่แบบต้องให้มันคอยดูอะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะทุกคนคือเมื่อกี้ในร้านอาจจะมีเสียงเพลงนะ คือฟลุ๊คเพิ่งถึงไงฟลุ๊คเลยอาจจะตื่นเต้นนะทุกคนทุกอย่างมันตื่นเต้นมากๆคลิปนี้มันคือการตื่นเต้นหมดเลยอ่ะคือต้องบอกว่ามันคือลายแรกของฟลุ๊คไม่พอนะคะคือต่อให้รอยสักมันลบได้ก็ตามอ่ะแต่มันคือสิ่งที่ติดตัวเราไปอ่ะฟลุ๊คต้องคิดเยอะมากๆการสักมันคือมันคือสิ่งที่เราต้องคิดเยอะๆมากๆไม่ใช่แบบอุ้ยแบบทำๆไปแฟชั่นตามคนอื่นนั่นนู่นถึงเวลามานั่งเสียใจทีหลังหรืออยากจะเอาออกอย่างนั้นนี่อะไรเงี้ยเพราะนั้นฟลุ๊ครู้สึกว่าฟลุ๊คคิดมาหลายปีมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วฟลุ๊คก็แบบชอบรอยสักมากเพราะว่าฟลุ๊คอยู่กับคนที่สักทั้งตัวอะไรเงี้ยมาเยอะมากกว่าคนรอบตัวอะไรเงี้ยเราก็ชอบมากก็เลยรู้สึกว่าแบบไหนๆเราอยากทำเราก็ทำอะไรเงี้ยรายแรกในชีวิตก็อยากให้คนที่แบบมีฝีมือมีประสบการณ์มากๆเป็นคนแบบลงมือให้เราอะไรเงี้ยก็ซึ่งฟลุ๊คตัดสินใจเลือกพี่ออสนะคะที่ ดี วาย Ink คือเขาดังมากๆแล้วก็ประสบการณ์เยอะมากแล้วก็แบบก็นั่นแหละก็ก็คือคิดมาแล้วว่าต้องเป็นคนนี้คือฟลุ๊คหาช่างมาเยอะมากต้องบอกช่างอื่นๆอ่ะฟลุ๊คต้องขอโทษมากๆเลยแบบไม่ได้แบบเขาไม่เก่งหรืออะไรนะแต่ขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้คำปรึกษาคำแนะนำทุกช่างเลยที่ทักไปอะไรเงี้ยทุกคนน่ารักกับฟลุ๊คมากๆเลยแต่ทั้งนี้นั้นฟลุ๊คก็แบบคิดว่าเลือกสิ่งที่แบบว่าเออมันเหมาะสมที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเลือกเป็นพี่ออสที่ ดี วาย Ink นะฟลุ๊คหาช่างมานาน มากๆแล้วก็วันนี้ถึงวันแล้วค่ะแล้วเป็นวันที่แบบรู้สึกว่ามันมันต้องออกมาดีนะเพราะเป็นวันที่แบบทุกอย่างมันเร่งรีบเหมือนแบบอยากจะให้แบบมาทำเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบเดินแบบก็ late ทุกอย่าง late มาคนเดียวทุกอย่างมันก็ตื้อๆมาถึงร้านสักแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยมันแบบตื่นเต้นมากๆค่ะทุกคนแล้วมันไม่ได้มาแต่ต้องสื่อสารผ่านแบบคุยกันว่าแบบอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยฟลุ๊คอาจจะสักตรงเส้นกลางหลังเลยอะค่ะเออเส้นกลางหลังเลยตั้งใจไว้ว่าอยากไปสักเป็นภาษาอาหรับเพราะภาษาอาหรับเนี่ยมันก็จะแปลยากหน่อยเนาะแล้วก็เอาชื่อไปแปลเป็นความหมายความหมายไปไปไปแปลเป็นภาษาอาหรับอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าคำที่ฟลุ๊คเขียนลงบนหลังอะมันคืออะไรแต่จริงๆก็มันไม่ได้ลึกซึ้งอะไรมากหรอกก็เป็นคำที่แบบฟลุ๊คอยากเขียนแล้วก็อยากแบบบันทึกมันเอาไว้ในในร่างกายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆก็มีแผนอีกว่าถ้าอันเนี้ย happy อะก็จะมีชื่อแม่ชื่อพ่อเพิ่มเข้ามาอีกอะไรเงี้ยแต่ก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่าไปจะเป็นยังไงอุ๊ยพอบอกชื่อว่าชื่อก็รู้ดีว่าข้างหลังจะเป็นชื่อใครเออนั่นแหละก็เดี๋ยวขออนุญาตทำใจคิดคุยกับมันแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปคุยกันเรื่องรอยออกแบบต่างๆนะคะทุกคน มันเหมือนเป็นอะไรใหม่ๆในชีวิตอีกอย่างหนึ่งเป็นการก้าวข้ามความกลัวหรือก้าวข้ามอะไรสักอย่างในชีวิตมากๆอ่ะไม่รู้ดิแล้วคนจะมองว่าแค่สักหรือแบบแค่การสักอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวฟลุ๊คมันคือการตัดสินใจครั้งใหญ่เหมือนกันในชีวิตอะไรเงี้ยก็อยากฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฟลุ๊คคนฟลุ๊คกะล่อนคนนี้ด้วยนะคะ ปกติเวลาคนมาสักก็มีการออกบริการออกแบบอยู่แล้วใช่ปะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ มันน่าจะเลขอะผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจคือหนูเอาที่เขาทำมาแล้วหนูไปแปลแล้วมันถูกหมดเลยยกเว้นเลข
ตัวเลขใช่ไหมคะ
เลขอย่างเดียวที่แบบมันเหมือนผิดแต่เขาบอกว่าเขาแปลถูกตอนนี้นะคะทุกคนก็กำลังแบบว่า recheck ไอ้ตรงที่เป็นคำคำ quote นะคะที่อยู่บนหลังว่าแบบถูกต้องไหมเพราะว่าไม่งั้นนะคืออยู่บนหลังแล้วนะคะแก้ไม่ได้แล้วนะคะ
แต่ทีเนี้ยคือไม่แน่ใจว่าภาษาเขาเนี่ยพอวางเรียงเรียงกันแล้วอะบางทีอะตัวมันเขาไม่ได้ space เขาไม่มี space ใช่ไหมคะไอตัวพวกนี้มันก็จะติดกันหมด
อืม โอเคค่ะเดี๋ยวหนูถาม
เดี๋ยวคุณลองให้เครื่องดู
ได้ค่ะคือตอนนี้จะเข้าหมวดซีเรียสนิดนึงทุกคนเพราะว่า มัวไม่ได้ ทุกคนคะเมื่อกี้ก็มีการแบบลองๆแบบยังไม่ได้แปะนะคือว่าลองลองวางอะไรเงี้ยคือไอ้ตำแหน่งความสูงต่ำอะไรเงี้ยอันเนี้ยโอเคละเพราะว่าทางเบื้องบนเขา firm ละแต่ว่าแค่ไซส์อะค่ะอยากให้มันมีความเล็กลงอีกนิดนึงเฉยๆชอบเลยอะแต่หลังแบบว่าอาจจะไอ้นี่นะผู้ชายอกสามศอกนิดนึง ตื่นเต้นตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นมากนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะมันรอแบบว่าสแกนอยู่ว่าอะไรยังไงนะคะทุกคนก็หวังว่าทุกอย่างจะออกมาแบบราบรื่นตอนนี้กำลังแก้ให้มันเล็กลงนะเดี๋ยวเรามาวัดกันอีกรอบหนึ่งว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะทุกคนที่จะอยู่บนหลังฟลุ๊คนะคะจะเป็นแบบภาษาอาหรับแบบนี้คือที่เลือกภาษาอาหรับเพราะว่าฟลุ๊คว่ามัน มันมีความเท่อะไม่ไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งอะไรแค่รู้สึกมันเท่แล้วก็แบบคนมองแล้วไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรอะเออเนื้อปะแค่นั้นเลยถ้าแบบไม่ได้อ่านเป็นอะคือดูไม่ออกแปลว่าอะไรแล้วก็ความหมายที่เอามาเนี่ยก็คือจะเป็นชื่อชื่อจริงของฟลุ๊คแล้วก็ชื่อจริงของมันแล้วก็เอาชื่อค่ะไปแปลความหมายอีกทีนึงแล้วมันบังเอิญตรงที่ว่าชื่อที่ไปแปลความหมายแล้วอะมันเป็นความหมายที่แบบแทบจะเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยก็เลยยิ่งแบบเป็นอันที่แบบรู้สึกว่ามันมันแบบเหมาะมากๆแล้วก็ตามด้วยวันครบรอบอะครับนั่นแหละก็จะอยู่ท้ายแบบนี้ก็จะอยู่เป็นกลางหลังเฮ้ยความหมายดีอะคือแม่กับพ่อน้อยใจแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าชอบสะใจเดี๋ยวชื่อพ่อชื่อแม่ค่อยตามมานะคะ มาค่ะทุกคนเริ่มแล้วนะคะประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะทุกคนอ่าตื่นเต้นอ่ะ
ตึงเอาผ้าคลุม
ตื่นเต้นอ่ะ
เดี๋ยวว่า
เจ็บไหมคะ
นิดนิด
โอเคแต่หนูหนูไม่กลัวนะเจ็บอ่ะไม่เขาไม่รู้ไงแต่ว่า
มันเจ็บทนได้ครับ สีดำนะครับ
สีแดงค่ะ
สีแดงดีนะที่ถามก่อนไม่ได้แกล้งผมเลยไม่บอกผมเลยแดงเข้มนะครับ
เออมันมีหลายแดงเหรอคะ
เพียบเลยแต่แนะนำแดงเข้มดีกว่าแล้วก็เห็นพี่พึ่งบอกอยากให้ตัวมันบางลงนิดใช่ไหมเส้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะพอมันหนาแล้วเหมือนตรงไส้มันเลยดูเส้นดูหนาไปหมด
คือพี่จะปรับ พี่จะปรับให้ได้นิดนึงนะแต่ว่าต้องบอกก่อนเพราะถ้าเป็นภาษา
ได้ ไม่หนูก็ไม่รู้
ใช่พอมันไม่ใช่ภาษาไทยพวกจีนอะไรพวกเนี้ยพี่ไม่กล้าปรับเพราะว่ากลัวความหมายมันเปลี่ยนนะครับ
ใช่ ค่ะ ได้ค่ะ
แต่สามารถลดนิดนึงให้มันเส้นมันมันบางพี่พี่พี่ทำได้
ใช่ได้ค่ะ แค่ตรงฐานฐานนะคะมันไม่หนาแค่นั้นแหละค่ะ
อ่าโอเคได้ได้ เดี๋ยวช่วงที่เราสักกันก็ไม่ต้องเกรงหรือ
มือนี่ไว้อย่างนี้หรือว่า
ซีเรียสมากนะครับสบายสบาย ได้ตามสบายเลยแต่พี่จะจัดท่าให้
อ๋อโอเค โอเค
แต่ก็เอาที่เราถนัดด้วย
ได้
แล้วก็ถ้าอยากจะเบรกจะพักเข้าห้องน้ำบอกพี่ได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจสบายสบาย
ได้ค่ะ หนูจะหลับให้ได้ เหมือนเตียงจะนิ่ม คือความรู้สึกอะไรรู้ปะเหมือนตอนอยู่ในห้องศัลยกรรมเลยอะ ตอนแบบมันเริ่มตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆตอนที่แบบกำลังจะวางยานอนหลับ
โอเคครับเดี๋ยว
อ๋อ
รบกวนยืน
โอเคค่ะ
หมอหมอลองดูนะว่าเล็กไปสูงไป
ได้เลยนะคะ
อันนี้มันหนัก
น้องฟลุ๊คนอนให้สบายนะว่าไหนสูงไป
น้องให้สบาย
จะได้นอนแบบไม่ใช่จะได้แบบโอเค
สรุปเดี๋ยวพี่ลงสีแดงอ่อนให้ก่อนเนาะ
ได้ค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่ออส <laughs> ได้อยู่นะ แต่ไม่ไม่มากเออก็ได้อยู่ คือเลิศเกิน ใจจะขาด <laughs> เหมือนมีคนมากรีดหัวใจอ่ะ แต่เรียนมีหยุดนะหยุดแป๊บแป๊บหยุดแป๊บแป๊บ คือพี่พิมพ์ทนได้ไงอ่ะ โอ้ย
ก็
ข้างหลังด้วยใช่ไหม
อาการคล้ายๆกันนะครับ
ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ไม่ไหวแล้วก็ได้ไง
เลย อ้าว God เลิศเกิน โอ้ย อืมอือหือ
ข้างล่างมีเจ็บนิดนึง
โอ้โห
จะเสร็จแล้ว
โอ้โห โอ้โหขาสั่นแล้วอ่ะโอ้ย โอ้ย โอ้ย อันนี้เจ็บมากเลย
มันเจ็บทนได้ครับ
โอ้ยหู หู มันตึกตึกตึกเลยอ่ะ คือเอางี้นะเพื่อนไม่รักเลยอ่ะโทรหาวันหกคนไม่มีใครรับสักคนเลยอ่ะคือจะให้ชวนคุยอ่ะไม่มีใครรับสายสักคนอ่ะโอ้โห
อ่า
พี่เออชวนหนูคุยหน่อย
ฉีดสะโพกอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่หยุดพูดมาซากพี่เออรู้ว่าไม่มีใครรับสายหนูเลยอ่ะพี่เออคนที่เจ็ดที่รับสายหนูน่ะ
คือเป็นยังไง
อ๋อ
สักลายมังกรเหรอ
ปะครับ
เจ็บมากปะ
มากพี่เอิร์ก
อุ้ยแล้วมันถึงเจ็บอะมันโดนกระดูกเหรอ
ไม่รู้มันเจ็บพี่เอิร์กร้องเพลงให้ฟังหน่อยเร็ว
อันนี้นะนี่มานี่มานี่เวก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 อะไรแกมีนะมีนะมีเววเววเวว้เวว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 
โอ ย พี่เอิร์กเจ็บอ่ะ
เจ็บก็ต้องทนหนูเลือกเองลูกชีวิตเนี้ย
เออ
เขาเป็นบังคับให้หนูไปสัก
เออกำลังใจดีๆหรอ
เจ็บก็ต้องทนหนูเลือกเองลูกชีวิตเนี้ยเขาเป็นบังคับให้หนูไปสัก
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลย
เออ สวยไหมพี่เอิร์กบอกก่อน
แล้วเล็บ สวย คือเซ็กซี่เลยอะแบบ feel แบบมีของอะ
โอ้ย
แดงสีแดง
โอ้ยช่วยช่วยดิ พี่เอิร์กบอกกล้องหน่อยรอยสักนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในอนาคตตามมาพี่เอิร์กบอกหน่อยเร็ว
ก็คือ ระบมก่อนอีกตั้งเจ็ดวัน แล้วค่อยปัง
โอ๊ยอุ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 ๊ย โอ๊ยอุ๊ยวันนี้เจ็บว่ะ
มันเจ็บทนได้ครับ
หนูจะหลับให้ได้ เหมือนเตียงจะนิ่ม
มันเจ็บทนได้ครับ
หนูจะหลับให้ได้ เหมือนเตียงจะนิ่ม
ที่เดียวกับน้องคิมที่
โอ๊ย
ดิ้น
โอ๊ย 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 โอ๊ย
แฟนคลับคอยช่วย
โอ๊ย เออ มันเป็นเนื้อชิ้นสุดท้ายอ่ะโอ๊ย
ตาย
โอ๊ย โอ๊ย อุ้ยของจริงมีดีเวอร์เพียงแค่นี้แหละหนูไม่ไหวละ
เก่งละ
โอ๊ย โอ๊ย
นวดก่อนนวดก่อน
โอ๊ย
เหล็กตัวหนึ่งเหล็กตัวหนึ่ง
ฮะ โอ๊ย อุ้ย อุ้ย ละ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 ก่อน กล้องจับอยู่เหรอคือหน้าไม่บอกเลยอ่ะหน้าไม่สวยอ่ะ
อ่ะโอเคโอเค
ขอบคุณนะคะ แล้วขอบคุณนะคะ
ขลังเกินอะอาบูดาบีอะ
แล้วรู้ป่ะแบบมันแบบเหมือนแบบมันเร่งทุกอย่างไปหมดเลยแบบเดินแบบเสร็จไม่มีใครมาด้วยแบบเวลา late ทุกอย่าง late คือรีบมาคนเดียวหมดแบบไม่เอาอะไรหมดเลยรีบมากอะ
อันนี้แดงแดงสีแดง
โอ๊ย เออช่วยช่วยนี่ โอ๊ย
คือถ้าเจ็บก็พอแล้วหยุดแค่นี้แหละ
เออ